วันนี้ก็จะมาสอนวิธีปรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องปั๊มลมนะครับสำหรับแอร์บัดนะฮะ นี่คือปั๊มลมผมนะครับ เป็นปั๊มลมแบบโรตารี่นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่าเสียงมันจะเงียบนะครับ ตอนที่มันปั๊มลมนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือว่า เราก็ เปิดเครื่องก่อนนะครับ ผมปิดเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาพ่วง สายแอร์บัดนะฮะ จุ๊บล็อกเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ต่อสายแอร์บัดก่อนนะครับ ต่อสายก่อน แล้วก็วางไว้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่เขามีเกวัดมาให้เนี่ย เราไม่มีตัวกรองดักน้ำดักอากาศ ดักไอ้น้ำพวกนี้นะครับ เราก็ต้องมาดูตรงนี้เลยนะครับ ปรับอากาศนะครับ เราก็หมุนนะครับ เพื่อที่จะเปิดลมนะครับ มาตรงนี้นะครับ ประมาณที่20กว่าเกือบ30พอละนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเยอะสำหรับการแอร์บัดเนี่ยไม่ต้องเยอะ สาเหตุตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยปรับไปที่90เลยนะครับ มันจะคุมลมไม่อยู่นะครับ มือเราเนี่ยจะ control ปากกาแอร์บัดเนี่ยหรือสีที่ออกไปเนี่ยไม่ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราใช้แค่นี้พอละนะครับ20กว่าเกือบ30พอละนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยลองกดดูนะครับ กดดูนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราใส่สีอะไรก็พ่นได้เลยนะครับ เดี๋ยววันอื่นเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการ ใช้แอร์บัดอีกทีนึงนะครับ